สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโครมาติกสเกลนะคะ เคยรู้กันไหมว่าโครมาติกสเกลหมายถึงอะไร โครมาติกสเกลเนี่ยนะคะก็คือบันไดเสียงมีทั้งหมด 12 ตัวแต่ละตัวก็แบบจะมีตัวดำคั่นโดยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ยนะคะก็จะเรียกว่าเป็นโครมาติกสเกล ขาขึ้นก็จะแบบติด sharp ขาลงก็จะเป็นติดแฟตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 12 ตัว ซึ่งมันจะกำหนดการเคลื่อนที่ของโน้ต กำหนดทิศทางตามความเหมาะสมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับบทเพลงได้ค่ะ ซึ่ง มันจะจำแนกเป็น2ประเภทก็จะมีบันไดเสียงไดอะโทนิกกับบันไดเสียงโครมาติก ก็คือ มันจะแบบมีความห่างของเสียงห่างกันครึ่งเสียง ก็จะเป็นไงคะห่างกันครึ่งเสียง ก็จะใช้เป็นนิยมใช้นิ้ว2นิ้ว1นิ้ว3 1ก็ได้ค่ะ ก็ใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ มันก็จะแบบเขียน 13 ตัวไปเลยให้สมบูรณ์ เพราะว่าตัวโน้ตเนี่ย มันมีทั้งหมด 12 ตัวตามที่เห็นเลยค่ะ ที่ครูจะเล่นให้ดูนะคะ ขาขึ้นตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็น sharp ค่ะ ขาลงก็จะเป็นแฟตค่ะ ก็ง่ายๆไม่ต้องจำอะไรค่ะ ก็แค่ห่างกันครึ่งเสียง มันก็จะแบบประกอบกัน ทั้งหมด 12 ตัวโน้ตเนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของโครมาติกสเกลเล่นได้หลายวิธีตามความเหมาะสม แล้วก็ fix วิธีไม่ได้อะเนาะ ก็ตามที่เล่นแล้วสาธิตให้ดูค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นบันไดเสียงแบบโครมาติกสเกล แล้วก็จะเล่นเร็วหรือเล่นช้าไล่ขึ้นหรือไล่ลง ก็จะแบบเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เราจะไม่ข้ามเสียงกัน ไม่ว่าจะเล่นจากตรงไหน เราก็จะไม่โดด อย่างนี้ก็ถือว่าโดด เราก็จะลงมาปกติ อย่างเงี้ยจะเรียกว่าเป็นโครมาติกสเกล ก็ตามโน้ตที่ครูให้ดู แต่นี้จะเป็นเพลงขั้นสูงนะคะของ McDowell ซึ่งเวลาเล่นก็จะยากกว่าปกติ เพราะว่า มันจะแบบว่ากำหนดว่าให้เล่น เร็ว แล้วก็ห้ามเล่นช้าเลย คือพอ fix มาให้เล่นเร็วเราก็ต้องเล่นเร็ว ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ